สวัสดีค่ะพบกับช่องระพรอุ้ยพาข้าววันนี้มาทานข้าวจ้าอาหารจานเดียวจ้าวันนี้กับเยอะมากจ้าทุกคนนี่จ้าทุกคนมีไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาวนะคะทุกคนแล้วก็มีทอดมัน ทอดมันปลาอินทรีนะคะทุกคนนี่จ้าไข่เจียวก็มีจ้าแล้วก็มีแตงกวานะคะทุกคนมาจ้าแซ่บๆกันวันนี้มี มีมือหมุนนะคะมือหมุน จานหมุนนะคะวันนี้มือหมุนจานหมุนจ้าทุกคนมาจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้มีมีหลายอย่างนะคะทุกคนสามอย่างนะคะราดข้าวจ้าวันนี้ มีไข่เจียวไข่เจียว ไข่เจียววันนี้ไข่เจียวใส่ ใส่เห็ดนะคะทุกคนแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่นะคะแล้วก็มีทอดมันปลาอินทรีจ้าทุกคนจ้ะแล้วก็มีไข่ดาวหนึ่งฟองจ้ะทุกคนยั่วๆจ้ะพี่น้องจ้านี่ไข่ดาวจ้ะพี่น้อง ไข่ดาวจ้าก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะทุกเพื่อนๆจ้าเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้าขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้าแซ่บๆน้องกันจ้าพี่น้องจ้ามาจ้าทุกคนจ้านี่แล้วก็วันนี้ไม่ได้เอา น้ำจิ้มมานี้มานะคะทุกคน อืม ไม่จิ้มก็ทานได้นะคะ รสชาติพอดี อืม ทอดมันปลาอินทรี อร่อยมาก ไข่เจียว ขออนุญาตดื่มน้ำ พี่น้องจ้า อาหารจานเดียว วันนี้เน้นเน้นกลับจ้ะทุกคน เน้นกลับไข่ดาวไข่เจียวก็มา ทอดมัน ทอดมันปลาอินทรี จับนะ รส อร่อยรสจ้ะคุณ แซ่บๆ อากาศร้อนร้อนพี่น้อง บ้านไหนฝนตกเลยเนาะ ร้อนแห้งจ้ะ ไข่ดาว ไข่ดาว กรอบ อืม รส แซ่บมาก วันนี้ โรยซอสมาแล้วนะคะ โรยในข้าวมาแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้โรยอ่ะซอสมะเขือเทศนะคะซอสซีอิ๊วขาว ข้าวไข่ดาว แซ่บ แตงกวาอ่อนๆ กรอบมาก กรอบมาก แตงกวาอ่อนๆเนาะ วันนี้เราเน้นกลับนะคะทุกคน ไม่ได้เน้นข้าวเน้นกลับ อืม ข้าวไม่ใหญ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้าวันนี้ เจริญอาหาร อีกแล้วจ้ะทุกคน หลายอย่าง สามอย่าง ทำเองกินเองจ้ะทุกคน แซ่บแซ่บ ทอดไข่เจียวอ่ะซอยพริกพริกสดใส่ด้วยนะคะไข่เจียว รส เผ็ดนิดๆอร่อย อืม เจริญอาหารวันนี้ ข้าวเบิดจานน้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆร่วมกัน อาหารบ้านๆนี่มันจังแซ่บมาจ้ะพี่น้อง เลิศ วันนี้เน้นเน้นกับ ผักน้อยมากวันนี้ไม่มีผัก วันนี้เน้นผักจ้าทุกคน เน้นกับจ้าพูดผิดขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน <laughs> เน้นกับ ทุกวันเนี่ยจะเน้น อ่ากินทุกวันเนาะจะเน้นผักวันนี้เน้นกับจ้ะ สามอย่าง ทั้งไข่ดาว ไข่เจียวไข่เจียวใส่เห็ดแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ซอยพริกแดงใส่ พริกสดแซ่บๆ ทอดมันปลาอินทรี แซ่บมาก แซ่บจ้ะพี่น้อง หมดจานวันนี้ หมดจานแซ่บๆเลย วันนี้แซ่บๆเพื่อนๆจ๋าอาหารบ้านๆเนาะเฮ็ดเองกินเองจ้าพี่น้อง อืม อืม พี่น้องจ้า หลายคัก <laughs> อร่อยรสเหมือนเดิมจ้ะทุกคนจ้า วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทานไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้า พูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกท่านทุกคนจ้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย